ก็เป็นวิทยากรสอนการขับขี่เชิงป้องกันอุบัติเหตุ จบหลักสูตรนี้ของประเทศอเมริกา ชื่อหลักสูตรสมิธนะครับบริษัทที่นำมาใช้ก็คือพวกเอสโซ บริษัทที่มาจากอเมริกาก็ใช้พวกหลักสูตรนี้ในการเรื่องของการขับรถเชิงป้องกันอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็เป็น ที่ปรึกษาระบบกับความปลอดภัยเรื่องการขนส่ง แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าระบบ OIMS เนาะนะครับที่ทาง คู่มือทั้งหมดนี้เขานำมาใช้นี่ก็เป็นระบบของ ที่มาจากระบบ OIMS ซึ่งเป็นระบบของ Esso นะครับแล้วก็นำมารวมกับบริษัทของระบบของเชลด้วยที่เขาเรียกว่า Seven Pillar นะครับแล้วก็นำมาซึ่งได้ระบบ TSM ที่เอามาใช้กับพวกเราในเมืองไทย ก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีนะครับ ระบบนี้เป็นระบบที่ใช้ทั่วโลก สามารถช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้ เราเคยใช้มาแล้วนะครับ ผมเคยทำงาน บริหารงานขนส่ง 6 ล้านกิโลเมตร 6 เดือน รถวิ่งเดือนละ1 ล้านกิโลนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลย รถ 150 คันนะครับดังนั้นช่วงที่เวลาที่อยู่ 2 วันที่อยู่ด้วยกันนี้ถ้าหากว่าท่านใดสนใจอยากจะรู้ว่าเคล็ดลับวิธีการต่างๆ ว่าทำไมถึงไม่เกิดอุบัติเหตุเลย รถวิ่งตั้ง 6 ล้านกิโลเมตร 6 เดือน เดือนละ 150 คันเนี่ยเรา300 กว่าคนเนี่ยทำไมถึงไม่เกิดอุบัติเหตุเลย เราก็ยินดีที่จะแบ่งปันข้อมูลตรงนี้ให้นะครับ ถ้าหากว่าท่านมีความต้องการที่อยากจะรู้ว่าเทคนิควิธีการต่างๆนั้นทำยังไงบ้างนะครับ ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากนะประสบการณ์ก็จะอยู่ประมาณนี้วนเวียนอยู่ที่กับวงการขนส่ง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2543 เป็นต้นมาครับ แล้วก็มีอะไรก็สอบถามได้ ส่วน วิทยากร TSM นั้นเราจบเราสอบได้รุ่นเดียวกันนะครับเป็น รุ่นประกาศครั้งที่ 1เนาะประกาศครั้งที่ 1รุ่นผู้ผมไม่มีประกาศผ่านอยู่ทั้งหมด 6 คนนะครับ สอบทั้งหมด 180 คนนะครับ สอบผ่านรอบแรกก็ประมาณไม่ถึง 10 คนนะ แล้วหลังจากก็ทยอยสอบขึ้นมาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยนะครับ ก็ยากพอสมควรกว่าจะได้มายืนอยู่เพื่อที่จะมารับใช้ทุกท่านนะครับ ทำไม อยู่ๆเนี่ยกรมขนส่งถึงต้องมีตัวนี้ขึ้นมาให้กับพวกเราด้วย ทำไมถึงมีระบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้เราต้องมาคิดลำบากใจว่างานขนส่งเนี่ยทุกวันนี้รายได้ก็น้อยอยู่แล้ว งานก็หายาก ราคาก็แข่งขันกันสูง ของเราก็หายาก ทำไมต้องมามีระบบนี้ด้วย พวกเราคิดยังไงครับ ตอนที่เรารู้ว่ากรมการขนส่งทางบกให้เราต้องมีระบบตัวนี้ เรารู้สึกยังไงครับ
เครียดค่ะ
อะไรนะ
นี่
เครียด
สิ้นเปลือง
สิ้นเปลือง
เสียเวลาค่ะ
ต้องเสียตังค์
เสียเวลา
ใช่
เสียตังค์ ไม่ได้แปลก ความคิดนี้ไม่ได้เป็นความคิดที่ผิดครับ ก็ยังไงก็ตามแต่ ผมอยากจะเล่าให้ฟังนี้ ตอนที่ผมไป ทำงานด้านการขนส่งวันแรกตำแหน่งแรกผู้จัดการฝ่ายฝึกอบรม ผมไปทำงานได้5 วัน ปรากฏว่าทางบริษัทบอกว่าผมเนี่ยจะต้องไปอบรมหลักสูตรการขับรถเชิงป้องกันอุบัติเหตุด้วย พร้อมกับลูกน้อง5 คน ผมก็แปลกใจบอกว่าในเมื่อผมเป็นผู้จัดการแล้วผมก็ขับรถมาตั้งหลายปีแล้วมีรถตั้งหลายคันไม่เคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลยทำไมผมต้องไปอบรมด้วย เขาบอกว่าไม่ต้องพูดมากไปอบรมก่อนค่อยกลับมาพูดกัน นะครับ อบรม5 วัน วันแรกผมนั่งกอดอกเลย ผมมีความรู้สึกว่าผมเก่งแล้วไง วันที่2ผมก็ยังต่อต้านอีกผมยังกอดอกอีกพอวันที่3ครึ่งวันเช้าผมก็เริ่มแบบมันน่าสนใจ เพราะว่าวันที่1วันที่2เราคิดว่าเราเก่งแล้วไงเราเก่งแล้วผมขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ใช้เวลา6 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ เหมือนกับที่อาจารย์ผู้บอกเช้าเลยตรงกันข้ามกันหมดเลยครับ มีทั้งเบียร์ มีทั้งเหล้า นะครับมีทุกอย่างหลับในทำไงฮะดึงขนจมูกนะครับกินพริกนะตบหน้าตัวเองทำมาหมดแล้ว ชีวิตก็ปรากฏว่า เริ่มต่อต้านเพราะเก่งแล้วไงนึกว่าตัวเองมีความรู้เยอะพอวันที่3วันที่4วันที่5พอได้เรียนจบปุ๊บโอ้โห นะครับมันเหมือนอะไรที่แบบอยากรู้อะแบบรู้ได้ อะไรมาโดยแบบไม่ได้คาดคิดนะ ก็เลยทำให้เรามีโอกาสได้รู้ในเรื่องนี้เสร็จแล้วปรากฏว่านึกถึงตอนนี้ครับไม่ใช่แค่ตอนนี้นะตั้งแต่พอเรียนจบมาปุ๊บเนี่ยนึกถึงเลยว่าถ้า พอเรามาใช้ประมาณสัก 3-4 เดือนเนี่ยรู้เลยว่าอ๋อ มันเลยมีโอกาสทำให้เรามีความปลอดภัยมากขึ้นปลอดภัยมากขึ้นจนถึงทุกวันนี้ตั้งแต่พ.ศ. 2543 นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็ได้นำเอาความรู้ตรงนี้มาเผยแพร่ด้วยนะครับผม อบรมให้กับบริษัทต่างๆตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 มีคนที่เรียนกับผมไปประมาณหลักพันคนนะครับหลักสูตรการขับรถเชิงป้องกันอุบัติเหตุนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นที่มาที่ไปประกอบกับว่าตัวระบบ OIMS หรือระบบทางของ Esso เนี่ยที่กรมก็เอามาใช้เนี่ยนะครับก็เป็น ระบบที่ดีมากๆเลยผมดีใจมากเลยที่กรมก็ได้ระบบนี้มาเอามาให้กับพวกเราได้ใช้นะครับดังนั้นเนี่ยท่านก็ลองฟังดูแล้วก็ถามว่าระบบ TSM เนี่ยดีหรือไม่ดีนะนอกจากการต่อไปประกอบการแล้วเนี่ยยังมีเรื่องอีกหลายๆเรื่องครับ